สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็มาโชว์มะม่วงให้เพื่อนดูนะครับสำหรับมะม่วงวันนี้ที่มาโชว์ให้ดูก็จะเป็น สายพันธุ์มหาชนกนะครับแต่ว่าเป็นมะม่วงที่ ออกนอกฤดูกาลโดยเฉพาะการแต่งสาวนะครับสำคัญนะครับ ถ้าเราแต่งสาวกิ่งมันก็จะออกใหม่แล้วก็ในการหาอาหารของรากของอะไรต่างๆก็จะทำให้เขาออกนอกฤดูได้นะครับ ช่วงระยะเวลาที่เราแต่งสาวปุ๊บเขาก็จะเริ่มออกดอกออกอะไรออกมาก็ช่วงอยู่ประมาณปลายเมษานะครับหรือต้นฝนก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ก็หลายๆสายพันธุ์ก็สามารถที่จะรับประทานได้นะครับอย่างพวกนี้ก็เป็นพวง พอได้กินนะครับอย่างฤดูกาลหน้านี้ก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงถ้าเป็นสายพันธุ์มหาชนกก็แพงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์พวกโชคอนันต์พวกอะไรต่างๆเนี่ยสายพันธุ์ก็จะ ไม่แพงมากเพราะว่าเป็นพันธุ์ทวายออกทั้งปีตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะเด็ดให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ เนื่องจากที่ผมลองมาชิมดูนะครับเนื่องจากที่ลองมาชิมดูแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะอร่อยเลย มีความหวานความหอมนะครับทั้งที่เป็นฤดูกาลอย่างช่วงหน้าฝนก็จะยัง หวานหอมอร่อยอยู่นะครับในตัวนี้ ก็จะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกนอกจากน่าปลูกแล้วก็จะเป็นการแต่งสาวนะครับอย่างตัวนี้ ถ้าเพื่อนสังเกตดูผมก็จะพยายามที่จะแต่งสาวต้นไม้ต้นอะไรต่างๆ แต่งออก การแต่งสาวข้อดีของเขาก็คือว่าหลังจากที่เราแต่งสาวออกไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่ม กลับมาเป็นสาวใหม่ พอเป็นสาวใหม่การหาอาหารการไว้ลูกแล้วก็ การดูดไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมต่างๆนะครับหรือเป็นการยืดอายุทำให้เขามี โตได้เร็วขึ้นหรือมีอายุได้มากขึ้นนะครับในตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับนี่ก็จะออกเลยครับก็จะทยอยลูกนี้ก็จะออกใหม่นะครับ เนี่ยเป็นการออกใหม่ๆเลย ส่วนพวกเนี้ยเริ่มที่จะเก็บไปบ่มได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่เหมาะสำหรับการเอาไปบ่มมากเท่าไหร่นะเพราะว่าเริ่มแก่เริ่มหอมก็จะมีแมงวันทองเข้ามารบกวนในตัวนี้ถามว่าเหมาะไหมผมก็ไม่อยากให้เก็บในแบบนี้ ถ้าใจผมอยากให้เก็บนะครับในตัวประมาณนี้ผมก็ยังไม่อยากให้เก็บมาบ่ม อยากให้เก็บประมาณนี้จะพอดีมากเลยประมาณเนี้ย เนื่องจากแมงวันทองอะไรก็ยังมารบกวนไม่เยอะถ้าแมงวันทองมาไข่มาอะไรเสร็จปุ๊บเริ่มเป็นแต้มอย่างนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเริ่มเป็นแต้มอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ แสดงว่าต่อไปเขา ก็จะเป็นพวกหนอนพวกอะไรแมงวันทองมากินแล้วก็มาไข่มาอะไรต่างๆนะครับในตัวนี้ ข้างบนก็มีนะครับเนี่ยอย่างพวกลูกข้างบนเนี่ยก็มีที่ไม่ถ่ายให้ดูนะครับก็มี การแต่งสาวก็สำคัญนะครับ นอกจากการแต่งสาวเสร็จปุ๊บเวลาที่ออกมาเราก็อย่าลืมใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไว้ บริเวณใต้โคนต้นไม้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็เป็นการตัด พวกใบไม้พวกอะไรต่างๆเนี่ย เศษหญ้าเศษอะไรต่างๆ มากองไว้อย่างนั้นนะครับ ก็จะดีนะครับ เป็นพวก มันไม่ใช่ว่ามันเป็นปุ๋ย แต่ว่ามันก็เป็นการหมักดินให้ดินร่วนซุยเป็นอินทรีย์วัตถุทำให้พวก พืชค่า pH อะไรต่างๆเนี่ยมีการย่อยสลายมีการอะไรก็ถือกับว่าเหมาะสำหรับเกษตร พอเพียงนะครับสำหรับไว้ผมไว้เล็บ3นะครับก็ขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็กินไม่หมดนะครับ ก็จะเก็บไปฝากพี่สาวฝากญาตินะครับสำหรับผมไว้LAB 13นะครับขอลาพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ